อันนี้เป็นแบบจำลองของชักโครกเนาะก็คือเรามี ภาชนะใส่น้ำอย่างนี้ แล้วก็มีท่อที่เป็นรูปตัวยูเป็นหลอด เจาะทะลุผ่านตรงนี้ได้ อีกปลายหนึ่งของหลอดของท่อเนี้ยอยู่ข้างในในภาชนะนี้ ถ้าเกิดตราบใดที่เรามีน้ำคาอยู่ แต่ว่าไม่สูงไม่ถึง ตรงข้างบนสุดมันก็จะค้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่พอน้ำมันสูงไปถึงระดับนี้ปุ๊บจะเกิดเหตุการณ์ที่ น้ำมันไหล จากตัวยูเนี่ยขึ้นมาแล้วลงมาแล้วมันก็ไหลไปเรื่อยๆจนน้ำต่ำกว่าระดับที่ หลอดมันดูดขึ้นได้ นี่ก็เป็นกาลักน้ำแบบหนึ่ง ก็คิดถึงตอน ชักโครกในส้วมตอนอยู่เฉยๆน้ำก็คาอยู่ใช่ไหม ก็เลยข้างในของชักโครกมันจะมีตัวอย่างเงี้ยตัวยูสูงๆข้างหลังข้างในครับ แล้วพอเรา กดน้ำจากชักโครกมาปุ๊บใส่มาบูบถึงระดับหนึ่งปุ๊บมันก็จะ น้ำทั้งหมดก็จะไหลออกไปหมดเลย นะ อันนี้ก็เป็นหลักการที่การทำงานของชักโครกมันเป็นกาลักน้ำแบบหนึ่งโอเคแล้ววิธีทำ มี แก้วพลาสติก มีหลอดที่งอได้ใช่ไหมหลอดที่งอได้ ไอเดียก็คือเจาะรูในนี้แหละแล้วก็เอาพลาสติกใส่เข้าไป เจาะก็ได้เจาะได้วิธีได้หลายๆแบบ สว่านก็ได้ใช้ เหล็กแหลมอะไรก็ได้ ใช้คัตเตอร์ก็ได้แต่ที่สำคัญคือตอนเราเจาะเข้าไปอย่าให้มันใหญ่เกินไป ถ้ารูมันเล็กกว่าหลอดนิดนึง มันก็จะน้ำรั่วออกยากถ้าเกิดรูมันใหญ่ไปเราต้องหาอะไรมาอุดรั่วรอบๆไม่ให้น้ำรั่วออกมาใช่ไหมเพราะฉะนั้น ในที่นี้ลองพ่อโก้ลองใช้ กรรไกรปลายแหลมๆเนี่ยแล้วกันแล้วทำให้มันร้อนก่อนแล้วก็เจาะเข้าไปสังเกตให้ดีๆตอนเจาะ ทำให้มันร้อนก่อนนี่คาไว้อย่างนี้ จุ่มไว้ใน จุ่มอยู่นิ่งๆ แล้วพอดึงออกจากไฟปุ๊บรีบจิ้มเลยเพราะมันจะร้อนมันจะเย็นได้เร็วใช่ไหมพอคาไปสักพักหนึ่งอย่างนี้สัก อาจจะ10 วินาทีอะไรอย่างนี้นะ ก็ดูเราอย่าไปเจาะตรงกลางนะตรงกลางมันหนาสุด ตรงเอามาข้างๆหน่อยนึง โอเคนี่ทะลุแล้วแล้วก็หมุน พยายามหมุนให้มันครบรอบกลมๆเพื่อให้หลอดมันกลมที่สุดเนาะ ก็น่าจะพอได้นะเนี่ย นี่หลอดใหญ่ไหมอุ๊ย <laughs> ใหญ่ไปนิดนึง มันเลยไม่แน่นแต่ว่าโอเค นะ นี่พลาสติกตรงนี้มัน พลาสติกนี้เราก็เขี่ยๆให้มันหลุดออกมา โอเค มีรูเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ก็เอาร้อยหลอดร้อยลงไป นี่เขาอยู่อย่างนี้ คาอย่างนี้ ถ้าเกิดรูมันหลวมก็เอากาวร้อนหรือว่าดินน้ำมันหรืออะไรก็ได้มาทำแต่ในที่นี้เราใช้ดินน้ำมันกันละกัน ดินน้ำมันเนี่ยก็ ปั้นให้เป็นเส้นกลมๆเป็นวงไปล้อมรอบตรงหลอดก็ได้นะ ขยับหลอดให้ดีก่อนที่จะ เอาดินน้ำมันไปแกะแปะมัน นี่ก็น่าจะพอได้ แล้วก็ หวังว่าไม่รั่วเนาะ <laughs> โอเค ลองดูสิ อย่างนี้ได้ไหม แล้วก็ลองเทน้ำดู โอ้ยังมีรูรั่วนะแต่ว่าเราทำเราก็พยายาม ลดรูรั่วละกัน ได้ผลพอมันถึงระดับน้อยกว่าระดับนี้ปุ๊บก็หยุด โอเคนะอันนี้มันมีรั่วนิดนึงก็ไม่เป็นไร ก็นี่แหละประมาณนี้แต่ถ้าตอนเจาะถ้าให้รูมันเล็กกว่าหน่อยแล้วบางทีมันก็แน่นเลยแล้วไม่ต้องใส่ดินน้ำมันเลยนะโอเค